สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับเชียงใหม่ เมนูอะไรอ่ะ
อ่าก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องกับปอเปี๊ยะสดปูทะเลครับเมนูหลักของร้านครับ
อ๋อครับ
ถนนอารักษ์ซอยห้าครับ
ครับ
หลังวัดพระสิงห์
ครับ
ครับ อร่อย
คือชอบกินเหรอ
ใช่ชอบกินอร่อยมาก
กินแค่กินเอ่อรสชาติ
รสชาติอร่อยถูกปากราคาถูกใจ
รสชาติไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมพริกป่นลงไปก็
คือเออคือเมนูนี้คืออะไรนะ
อร่อยแล้ว ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
อ่าฮะ หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารที่อร่อยๆกันแล้วนะฮะทริปต่อไปของเราก็คือ มุ่งไปที่ตลาดสดนะฮะแต่กว่าที่จะเข้าสู่ตลาดได้ ทุกคนต้องผ่านตัวเลขก่อนครับ
เลขห้องเลขห้องพัก
เออก็เลยอยากได้เลขนี้
สวยดีหึ
อ๋อแล้วได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีหรือว่าเขาอั้น
มีแต่ว่าขายหมดแล้ว
สำหรับตลาดนี้นะฮะทุกคนก็จะซื้อของฝากมีตั้งแต่ไส้อั่วแกงฮังเลแกงโฮะเพื่อนำไปรับประทานนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือทริปหนึ่งวันของเราที่จังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณที่ติดตามคลิปไก่ เก้าเก้า มีอะไรสนุกๆต่อไป อย่าลืมกดติดตามเป็นเพื่อนกันนานๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ